เอ่อถ้าไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ไม่ยินยอมแต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าจะทำจริงๆเนี่ยก็จะสนับสนุนอ่าแต่ว่าเรื่องของการแต่งงานที่มีข่าวลือมาว่าเขาจะแต่งงานกันอันนี้บอกว่าโอ้ยยังไม่มีการคุยเรื่องนี้นะคะเพราะว่า
ค่ะ อือหือ อุ้ยแต่แบบว่าคู่นี้เนี่ยมีข่าวว่าจะออกว่าแต่งงานกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ง่าย เยอะมาก
ยังไม่แต่งอีกเหรอคะคุณน้อง
ยังยังยังช่วงนี้เขากำลังมีข่าวว่าหมดโปรกันอยู่
โอ้ ย จริงเหรอคะหมดโปรโมชั่นแล้ว
เออ ต้องรีบต่อต้องรีบต่อ
โอ้ยตายแล้วแสดงว่าใช้โทรศัพท์แบบเติมเงิน
ถูกต้อง
ก็เลยไม่ได้ใช้เป็นโปรโมชั่น
นะต้องรีบไปเปลี่ยนเป็นรายเดือนจะได้ต่อโปรเรื่อย
ค่ะ อุ้ยอันนั้นไม่ต้องต่อโปรค่ะเขาใช้เป็นระยะยาวตลอดปีไปเลย
ๆตลอดไปเลยนะ
ค่ะคุณน้องฉลาดค่ะพี่ว่าโง่
ค่ะ โอ้ยเรียกได้ว่างานนี้นะคะหนุ่มสงกรานต์กับสาวแอปก็ออกมาบอกค่ะว่าไม่ยังไม่มีการแต่งแน่นอนแล้วก็ตอนนี้สาวแอปก็กำลังถ่ายละครเรื่องรอยไหมอยู่ด้วยยังไงก็ติดตามได้นะคะสำหรับสาวแอปแล้วก็หนุ่มสงกรานต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือหือ แค่เนี้ย
แค่นี้ค่ะ เขาหมดโปร
เราคิดว่าจะแบบอะไรเยอะเพราะชอบไงจริงๆเราชอบแอป
ชอบแอปนะ
เออแบบว่าแอปกับสงกรานต์เป็นคู่ที่แบบว่าน่ารักมากนะเหมาะสมมากเลยสำหรับคู่นี้เราก็แบบว่ารออยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่คู่นี้เนี่ย
ใช่ จะแต่ง
จะมีข่าวดีเร็วเออเพราะว่าถามว่าความเหมาะสมนี่
มาก
ใช้ได้เลยเออแต่เคยมีหมอดูทักด้วยนี่ใช่ไหมสำหรับคู่นี้
นะ ว่า ว่า อันนี้ไม่รู้ข่าว
อ้าวเหรอ ไม่รู้
บอกให้ฟังนิดนึง
ไม่รู้เหมือนกันพูดไปอย่างนั้นแหละมาต่อกันด้วยข่าวนี้เลยดีกว่านะคะเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยโอ้ยเรื่องของเฮียฮอก็ไปเจอที่งานนี้เหมือนกันเลยนะคะงานคามิกาเซ่นี่แหละค่ะแปรเรียมแปดมุมมองเพื่อสังคมนะคะคามิกาเซ่
อ่า ค่ะ ค่ะ
Lover นี่เองนะคะตรงนี้เนี่ยก็ได้มาพูดถึงเรื่องราวต่างๆนะคะโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยนะที่แบบว่าเป็นคงเป็นข่าวอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมยศนะคะกับเรื่องฟิล์มอะไรอย่างงี้ด้วยก็ยังไม่จบแล้วก็มีเรื่องของน้องแจ็ครวมไปถึงคอนเสิร์ตที่กำลังจะมีขึ้นด้วยนะคะวันที่
ค่ะ นานเกินอ่า ค่ะ
สามสิบ กรกฎาคมและที่สำคัญเนี่ยคอนเสิร์ตแรปเตอร์ก็จะมีขึ้นในต้นเดือนตุลาคมจะวางแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะวางจำหน่ายแล้วสำหรับบัตรคอนเสิร์ตด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังจะมีครบรอบ
ขายบัตร อ่า ค่ะ
อาร์ เอส ด้วยนะคะสามสิบ ปีด้วยกันโอ้โหจริงๆแล้วโปรเจกต์เยอะมากๆเลยแต่ว่าเรื่องราวของหุ้นเนี่ยที่เขาบอกว่ามีข่าวข่าวนะคะว่าหุ้นตกเพราะฟิล์มจริงหรือเปล่าตรงนี้นะอุ้ยมีแต่จะเพิ่มจะเพิ่มเลยนะคะทางคุณ
อืมเยอะมาก ค่ะ
เฮียฮอเนี่ยเขาก็บอกมานะเออที่สำคัญเนี่ยคอนเสิร์ตเร็วนี้นะคะก็สามารถติดตามได้
อ่า ค่ะ
ใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของคามิกาเซ่นะสามสิบกรกฎาคมหรือว่าสิ้นเดือนนี้แหละเขาจะมีคอนเสิร์ตละรับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะใครที่ชอบแบบว่าเด็กๆน่ารักน่ารักอย่างคามิกาเซ่นะโอ้ไปดูกันได้เลยนะคะแฟนคลับเยอะมากยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาฟังทางเฮียฮอดีกว่าค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเรา ครบสี่ปีนะครับก็ ก็เป็นเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับที่กามิกาเซ่เขาจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ปีนี้ก็จะจัดวันที่สามสิบกรกฎาคมครับแล้วก็ พิเศษที่สุดก็คือปีนี้เป็นปีที่ อาร์ เอส ครบสามสิบปีค่ายกามิกาเซ่ก็ร่วมฉลองนะครับทำกิจกรรมดีๆเพื่อจะ หาเงินรายได้นะครับ ส่วนหนึ่งมอบให้กับ น้องๆที่พิการทางหูนะครับ ก็เชิญชวน แฟนๆนะครับมาให้การสนับสนุนครับ
เนี่ยค่ะขออนุญาตถามเลยละกันค่ะก่อนหน้านี้แบบว่าได้บินไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มีการติดตามข่าวกับพี่ฟิล์มไหมคะเรื่องคุณสมยศอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆอย่างนี้เรื่องเรื่องข่าวเนี่ยก็ตามหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวของทีมและข่าวของ ของภายใน อาร์ เอส นะครับก็ตามอยู่เพราะว่าเราอยู่ในเราอยู่ในธุรกิจนี้ก็ก็ต้องติดตามข่าวอยู่แล้วนะเฮียก็ตามข่าวทุกข่าวครับ
ค่ะ
อืมแล้วกับ
และอย่างกรณีคุณสมยศอย่างนี้นะคะที่เขาบอกว่า
เขาจะ ยื่นเขายังไม่จบง่ายๆครับเฮียเพราะมัน
คืออย่างนี้ครับผมเฮียไม่ได้ให้ความสนใจนะครับก็อย่างที่เรียนว่าถ้าถามเฮีย
หลายๆอย่าง
เฮียรู้จักฟิล์มจากพจน์อานนท์
อือฮึ
ความจริงก็มีเท่านั้นนะครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆเฮียก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่ได้รับรู้นะครับแล้วก็เฮียก็ไม่เข้าใจว่าเอ่อต้องการอะไร
อืม
มีวัตถุประสงค์อะไรแต่ก็อยากจะเตือนว่า คนเราอยากจะมีชื่อเสียงก็ได้
อือฮึ
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวังเพราะว่าผมเชื่อว่าสังคมมันก็มีมีขอบเขตนะครับมีกฎหมายก็อยากจะเตือนเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า ไม่เข้าใจถึงวัตถุประสงค์จริงๆนะครับ
อือฮึ แล้วเฮียจะอาสาไปเคลียร์ให้ไหมครับเพราะว่ามันแบบเหมือนจะยืดเยื้อไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
คือเฮียไม่ได้ความสำคัญเลย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ความสนใจเพราะฉะนั้น สำหรับเฮียไม่มีเรื่องนี้อยู่ในหัวเลย
อืมอย่างล่าสุดเขาไปยื่นถอดถอนกระทรวงวัดว่าลูกกตัญญูไม่เหมาะสมกับฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าจะทำอะไรอย่างที่เรียนว่าจะทำอะไรก็ต้องมีสติแล้วก็คิดเพราะว่าเรื่องนี้
อือฮึ
เป็นเรื่องของ สภาสังคม
อือฮึ
นะครับซึ่งพิจารณาแล้วก็รางวัลนี้เป็นรางวัลพระราชทาน
อือฮึ
นะครับ แล้วก็เกิดการเกิดมาแล้ว มอบรางวัลนี้ให้กับฟิล์มมาแล้วเมื่อสองปีที่แล้ว
อือฮึ
ครับผมคิดว่าหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เวลาจะพิจารณาอะไรเขาก็มีขั้นตอนของเขามีกระบวนการของเขาเราคงไปห้ามใครจะเอ่อจะทำอย่างไรหรือจะไปขัดแย้ง ต่อเอ่อแย้ง
อือฮึ
ต่อต้านอย่างไรก็ห้ามไม่ได้แต่ผมก็ ก็อย่างที่เรียนแหละครับว่า เอ่อ อยู่ที่ว่าจะทำอะไรก็ทำไปเราก็ไม่ได้สนใจ
เฮียแล้วก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแบบข่าวฟิล์มแต่ละครั้งกระทบกระเทือนต่อหุ้น อาร์ เอส มันจริงหรือเปล่าเฮีย
ไม่จริงแล้วครับไม่จริง คนที่พูดคือคนที่ไม่เข้าใจ
อ่าฮะ
วันนี้คุณอาเอสมีแต่ขึ้น
อ๋อแบบมีข่าวฟิล์มเขาบอกว่าขึ้นขึ้นลงลงเพราะข่าวฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยเฮีย
นะครับ อ๋อไม่จริงครับไม่จริงครับไม่ไม่ได้คนที่พูดคือคนที่ไม่เข้าใจนะครับ
อ่าฮะจริงๆแล้วเป็นยังไงครับ
และที่ว่าเบรกผลงานนะคะ เบรกผลงานของพี่ฟิล์มอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จริงครับไม่จริงจริงๆจริงๆต้องเรียนว่าอย่างนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้พักผลงาน
ข่าวที่เกี่ยวข้องกับฟิล์ม
อือฮะ
ก็มีทั้งข่าวที่เป็นข่าวจริง
อ่าฮะ
แล้วก็ข่าวลือเยอะไปหมดนะครับเราก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่นะครับอะไรที่เป็นข่าวที่มันเป็นเรื่องต่อเนื่อง มันก็เป็นหน้าที่ที่ฟิล์มเขาก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็มีกระบวนการที่จะต้องดำเนินการต่อไป
อืม อืม
ทางกฎหมายบ้างหรือเป็นเรื่องของศาลบ้างก็ปล่อยให้เป็นขั้นตอน ส่วนเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นเป็นข่าวเลอเนี่ยเราก็ไม่ได้ความสำคัญนะครับมีเลอกันไปต่างๆนานา ครับ
รวมทั้งข่าวลือที่ว่าเอ่อแบ็คแจ็คมาเป็นขึ้นแท่นแทนฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกรักแทนฟิล์มแล้ว
คืออย่างนี้
ไหม
อย่างแจ็คนี่ถ้าถามว่าลูกรักไหมก็รักก็อย่างที่เฮียบอกนะครับเฮียก็รักศิลปิน
อ่า
ทุกๆคนอยู่แล้ว แล้วก็อย่างแจ็คเองนี่ก็ต้องบอกว่าเขาเป็น ศิลปินที่มีความสามารถนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติพร้อมที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ได้นะครับ แล้วเฮียก็ที่มีข่าวว่าเฮีย support เต็มที่ทุ่มเต็มที่ก็เป็นเรื่องจริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นประเด็นว่า
อืม
ที่ เฮียสนับสนุนหรือ support แจ็คเต็มที่เนี่ยเพื่อจะมาแทนใคร
อือฮึ
นะครับฟิล์มก็มีเส้นทางของฟิล์ม แจ็คก็มีเส้นทางของแจ็ค และศิลปินอื่นๆใน อาร์ เอส ก็จะมีเส้นทางของเขาตามแผนที่เราวางแผนสร้างไว้
ก็เฮียหอ
อือหือ
เนาะก็สัมภาษณ์ไปเรียบร้อยยังหล่อเหมือนเดิมนะเฮีย
อุ้ยแน่นอนค่ะตัวจริงแบบว่าเฮียแบบยังหน้าใสยังดูหนุ่มอยู่เลยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวแบบว่าโอ้ยของทาง
<laughs> นะ อืม
อาร์ เอส เนี่ยก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็โปรเจกต์เยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตครบรอบ
ค่ะ
สามสิบ ปีนะคะรวมไปถึงคอนเสิร์ตเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็สามารถติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับทาง
ค่ะ
อาร์ เอส เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเฮียนะเขาก็บอกด้วยนะคะว่าเออตอนนี้เนี่ยค่ายคามิกาเซ่นะจะได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะเป็นแบบว่าค่ายวัยรุ่นจริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นที่ไปนะเด็กๆวัยรุ่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเด็กมัธยมนะโอ้ย
อื ม ใช่ ค่ะ มอต้นมปลาย
ตามไปกรี๊ดนะคะ
ค่ะ
นักร้องของคามิกาเซ่เนี่ยแบบว่าค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวค่ะ
อืมแล้วพูดถึงในค่ายนี้พี่มูเซ่ชื่นชมใครเป็นพิเศษ
พี่ชอบแบ็คแจ็ค
อ๋อแบ็คแจ็คนะ
โอ้ยพี่ชอบมากเลยบอกว่ายิ่งอัลบั้มใหม่นี่พี่เป็นแฟนคลับแบ็คแจ็คเลยนะคือแบบว่าล่ำบึกมากเลยอ่ะเออ่ฟูโมพี่ก็ชอบฟูโมก็แบบน่ารักดีเออเป็นอะไรที่แบบว่าขำๆอ่ะเออไม่คิดว่าจะจะต้องได้
<laughs> ใช นะ อันนี้เป็นหัวหน้าแก๊ง อืม ค่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับข่าวอัปเดตในช่วงแรกของเราวันนี้แล้วก็ช่วงหน้าเราก็ยังมีสิบอันดับมารายงานคุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส หนึ่งเซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท พิเศษ ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกต่อวัน ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส หนึ่งเซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท พิเศษ ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกต่อวัน
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในรายการ